อยู่ คนอย่างเงี้ย
ทำไงดีเนี่ยกับคนคนนี้
เอา มาเอ้ยทำเหมือนซอดิเดี๋ยวกูเป็นซอให้มา
เอ้ยแต่ก็รู้สึกสงสารนะมาแกล้งรอบสองเงี้ย
อืม
เป็นมึงไม่อับอายเหรอแบบแกล้งลง YouTube อย่างเงี้ยเออ
อับอายดิเนาะ
เห็นนะ
เฮ้ย
โอ้ยตก
เรามาจากโรงเรียนอะไร
แอนนี่อีโววะ
แมงมุม
ไหนแมงมุม
ฮะ
ไหนแมงมุม เอาอ๋อกูเป็นแมงมุมอยู่เหรอ
เนี่ย
อืม
เอาไอ้ห่าลืมกลับร่าง
มาเปิดรายการกันสวัสดี
ไม่ถามเขาก่อนว่าอยากถ่ายเปล่าอยากถ่ายปะ เงียบแสดงว่าอยาก
เงียบ เอออยาก
ไม่ ไม่อะ
เอาไงดีโตโต้
จัดหนัก
มันน่าอาย
จัดหนัก
ไม่เอา
อ่านไปก่อนตัวหนึ่ง อ้าวมันไม่ลงไปวะ
ติดบั๊กติดบั๊ก
เอาไป
เชชักจะโหด
ยังไม่อยากเปิดเครื่องนะดูดิ
เปิดทีก็ถึงก็ตายกันทีเดียวนะฮะ
เอาไงดีเนี่ยรู้สึกสงสารเหมือนกันนะ
รู้สึกไม่สงสารนะรู้สึกเหมือนเมื่อกี้โดนตีตอนสร้างบ้านนะฮะ แล้วสบอารมณ์เลย
ไม่เราต้อง
เจโตโต้กากกว่าโอพีเซิร์ฟนี้หน้าตาดีกว่า
อ้าว เรื่องนี้ยอมรับเรื่องนี้ยอมรับ
เราจะแกล้งดีไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
fuck you ไคเดส
มีไรเหรอ
โอพีเก่งโอพีเก่ง
รู้สึก
เอาไงดี
เจาะให้กูช่องเจาะให้กูช่องเลย
เก่ง
เขา
ปล่อยเพื่อ
ออนแล้วเนี่ย เขาออนแล้ว
โอพี
มาอยู่เอาสิ่งนั้นมา
เขาออนแล้ว เราไปไหนแล้วเนี่ย หนีนู่นแล้ว
จงเกิดเป็นไททัน
โจมตี
หยุดก่อนหยุดก่อนอิวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนค่อยๆไปค่อยๆไปเลย
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่อันนี้แกเอาโตโต้ลากไปดิลากไป อันนี้ไม่ถ่ายอันนี้ไม่ถ่าย
ตื้อตื้อตื้อ
มา
ไปลากไปดิลากไป ไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วกูปล่อยไปข้างล่างเลย Creeption เนี่ยตายปุ๊บหิว
ไอโอพีกาก
เอาได้ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
อิว สวัสดีครับผมคือดีเจบรรทาย
ไม่เราไม่ใช่เราไม่กล้าแกล้งเด็ก
แกล้งเธอ
แต่ตอนนี้กูจะบอกหนึ่งคำว่า กูตายอยู่
โอ้ ฮัลโหลสวัสดีอยู่กับผมดีเจบรรทายเป็นการสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีผมเป็นเจฟฟันไฮและนี่คือรายการแกล้งเด็ก
เก่ง
แกล้งเด็ก gaming
โอ้ยโอ้ยจุดนี้ต้องลากแมงมุมลากแมงมุม
แล้วตอนนี้อยู่กับคุณดีเจโตโต้ครับแล้วคนเดิม Creeption มุมกวนแมงมุมนะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าโอพีเซิร์ฟนี้กากเกรียนมาก
ไม
โอ้ยขอคน่ เลยจริงไม่หล่อด้วย
รับ
โอ้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆป่าวะ เยอะไปเยอะไปฆ่ามัน
ฟัดรถจ้า
เยอะไปแล้ว
เป็ดพะโลโอกิโตโอมังกร
อยากให้เลิกแกล้งปะ อยากให้เลิกแกล้งปะ
<laughs>
อยากให้เลิกแกล้งปะ
อย่า
กรีดเดี๋ยวดังๆเราหนึ่งรอบกรีดดังๆหน่อย
ไม่เอาแม่ตื่นแม่ด่า
เป็ดพะโลโอนิโตโอมังกร
โตโต้ทำไงดี ทำไงดีอะเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ตามแผนอะ
ไม่กรีดกินไม่เป็น
โตโต้ทำไงอะกรีด
โม โมโมโม
เป็น
ลากลากลาก
อันนี้ดีเจโตโต้บอกให้กรีดอะ
เออ
ไปแล้วเป็ดพะโลโอนิโตโอมังกร
เอาอย่างอื่นก็ได้ไปกรีดเราให้พูดอะไรสักอย่างก็ได้
ออนวันโอนิจังก่อนเดี๋ยว
โอนี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยว
<laughs>
เราคือนินจาถือเบต้าซอเราวิ่ง
เฮ้ย นี่บอกว่า
ไอ้กลุ่มกากเลย
เอา
คนดู
เอา
เกลียนนะชอบแกล้งคนอื่นนะ
แล้วทาย
ขอโทษค่ะที่มันออก
บอกว่าพี่พวกพี่ครับขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
บอกงี้
ดูเริ่มรังเกียจแล้วนะเนี่ย
บอกขอโทษแบบอ่อนๆบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ตี OP เซิร์ฟนี้อีกแล้วบอกอย่างนี้ จะบอกไหม
จะไม่ลองดาบกับพี่ด้วย
จะบอกไหม โตโต้ไงดีทำอะไรไม่ได้เลยแมงมุม สนะแมงมุมยักษ์แล้วมั้ง
เอาเลย
ไม่เอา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 
เอาพูดเลยพูด
พี่ไม่อยากพูด
เอาโตโต้เอาไปดิ
ว่าอะไรพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
ว่าขอโทษขอโทษแบบอ่อนๆแบบจะไม่ทำ OP เซิร์ฟนี้อีกแล้วพูด
ออนด้วย
อ่อนๆด้วย
ขอโทษไม่ได้เหรอแค่เนี้ย
ไม่ได้
ขอร้องโอนิจังดีๆแล้ว
ขอโทษค่ะ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่ได้
ไม่มีละค่ะ
แกล้ง OP
เอาไป
หนูออกไปเอาหนูออกไปเอาหนูออกไปจากที่นี่
ไว้ แกล้ง OP ไว้
<laughs> โอเคค่ะขอโทษค่ะ เอาหนูออกไปได้แล้ว
ขอโทษขอโทษคนอยู่ข้างบนด้วยเนี่ย
คนอยู่ข้างบนด้วย
ไอ้ขาข้างบนไม่ขอโทษได้ไหมอะ
อ้าว
เอาปล่อยเลยโตโต้ปล่อย ไข่หมดใช่ไหมเอาไปกอง
เออขอให้แหลกขอให้คอมแหลกหลุด
อ้าว
อ้าว
ไม่ได้แล้วแบบนี้
โดนแฮก
กูปิดเฟซก่อน
โต้รับไป ไข่หนึ่งกอง
กล่องนึงเลยเหรอ
เหมือนบิตเตอร์เบดนี่จะให้ไปแล้ว มันตีแมงมุมตายนะก็ยึดมาก่อนแล้วกัน
อิวดู อิว
เฮ้ยพังแล้วเหรอ
ไม่ได้พังยึดมาก่อน
อิว
เอาเยอะทำไมอะโอ้
อิวดูอิวดู
ฮะ
วิชานินจา
เฮ้ยเอามา
ขอโทษก่อน
เออเอามาก่อน
ให้
ขอโทษคนอยู่ข้างบนก่อนเดี๋ยว
เอามาก่อน
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
แมงมุมมันกินกระดูกไหมอะ
แมงมุมมันอร่อยนะ มูมิงเดียว ดูหน้ามันดิมันไม่เห็นจะมีพิษตรงไหนเลย
นม
แมงมุมมีนม
ดีดูตามันดีดูขามันดิ
แมงมุมน่ากลัวไงอันไหนอธิบายไหนอธิบาย
ไม่ได้คือไม่ได้น่ากลัวคือหนูเครียดแค้นมันไง
อ๋อ
เออตัวแรกที่ทำเวลาเล่น Minecraft ทีไรมันจะอยู่บนหลังคา
อ๋อเอ้ยโตโต้น้องไม่กลัวไฟ
แล้วมันจะเอ้ยกลัว <laughs> ดูตาอุ้ยดู
ปล่อยหมดแล้ว ปล่อยหมดแล้ว
เอออยู่ไกลๆแล้วดูตามันดูมองเดียว
เฮ้ยดูแลทำไงให้หน้ากลัวก็ไม่สองเท่าก็แค่ทำให้มัน invisible ไม่เห็นหน้าตาใช่หรือเปล่า เนี่ยโอ้โห ดูดิ
โอ้ เอาเหมือนเดิมได้ไหมอะไม่เอาแบบนี้อะ
ดูสำเร็จ
โอ้
ขอโทษก่อน
เยอะ
ขอโทษยังขอโทษ
มันมีแต่ตา
ขอโทษก่อน
เยอะล่างแมงมุมล่างแมงมุม
ดีนะทำน้ำมาช่องเดียวได้โดนฆ่าตัวตายไปได้ เอ้ยโหกินตายมุมเหรอไม่คิวครับคิวยาว ขอโทษก่อน
โทษค่ะ
แค่นี้เหรอ
ค่ะเอาหนูขึ้นไปด้วยค่ะ
มาอิวทำตามคำขอเราละ
พอก่อนก็ได้ โอเค
สาล่อให้เลย mission เราก็ success อีกหนึ่งนะครับ
ที่เหลือก็ set zero ปุ๊บกระจกหมดปุ๊บ เสร็จภารกิจเราเรียบร้อย อ้าว
เยี่ยมกลับบ้าน
ทางบ้านแอดมินเนี่ยโอ้ย
อืม
มีอะไรบอกถึงคนดูป่ะ
เอาหนูเอาไปก่อนแล้วหนูค่อยบอกได้ไหมอะ
ไม่ได้เดี๋ยวหนี
ไม่หนี
โอ้ยอย่าโดนกูไม่ได้เปิดเกมโหมดไอ้เปิดไว้
เอาหนูออกไปก่อนดี บอก
เอาเอาเอา
อุ้ยขอโทษ ขอโทษหนูขอโทษไม่เอาอะ
ดีนะ เยอะ
เอาพูดเลยโตโต้ก่อนให้เขาพูดก่อน
ชี
นิ่ง
สู้
หยุด หยุด
ฟรีเหรอ
หยุดไว้หยุดกันที่
มันอุ้ยมันแหลกหรือเปล่า
ทั้งคู่ ไม่ได้แหลกแข่งแช่แข่งไว้
อี
ให้เวลาพูด ให้เวลาพูด
<laughs>
ไงต่อ ยังไงอีก
ไปไม่หมดเลยวะ
พูดไปหมดทำไมกลัวแมงมุม ทำไมกลัวแมงมุม วาร์
ฆ่าหนูอะ
ปหนีก็ไม่ได้
เปล่าส่งผิดดาบส่งไปแล้ว
เกลียดขา หนูเกลียดตามันด้วยอะลูกค้าพอดี
ยังไงอีก ข่ามันเยอะเหรอ
เอาหนูออกไป
เกาะหลัง
<laughs>
โหดอะ
ในสุดก็รู้แล้วโอเคปล่อยตัวได้
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ยบาย
ก่อนจากกันขอบอกว่าโอพีกากมากค่ะ
บายบายอะไร บาย
อ้าวไม่
โอพีกากมาก
เฮ้ย Creeption
เกลียดด้วยอะ
ไม่ Creeption บอกอะไรอย่างหนึ่งนะ
Fuck you
บอกอะไรอย่างหนึ่งนะมึงเรียนในเนี้ยมึงเกิดในนี้นะเว้ย
เออใช่ เอาไงเนี่ย
ให้เวลากลับมา
พลาดแล้ว พลาดไปแล้วอ่ะ
ให้เวลากลับมา
โอ้ยการตอบ
ไม่แกล้งแล้วเดี๋ยวให้ขึ้นจริงๆให้เวลากลับมา
กูให้เกิน
ให้เวลากลับมา เอาไง อันนี้นี่ถ้า
เอา
แค่เวลา1 นาทีนะไม่กลับมานี่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
อืม
<laughs> มาแล้ว
โอ้แต่ว่าอยู่ น้องไม่งอนกูแน่เลย
งอนไม่เท่าไรหรอกถ้าไปงานขอแล้วเจอเนี่ยจริงหายกูดิ อ่ะปล่อยตัวเรียบร้อย สำหรับใครอยากให้มี part 3มาคอมเมนต์นะ
ไอกากโอพี
เอา
ลาก่อน
ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย
ลาก่อน